สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Scale the Depths นะฮะ เกมนี้เป็นเกมตกปลาสบายๆชิวๆนะฮะ แล้วก็ตัวเกมยังเป็นตัว demo อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือวิธีการเล่นเกมนี้นะฮะขั้นแรกนะฮะเราก็ทำการ ดูก่อนว่าทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่อัปเกรดนะครับก็จะมีเบ็ดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหยื่อนะ แล้วก็มีมีดครับ แล้วก็เกมนี้ต้องทำปลาด้วยนะฮะ แล้วก็มีเนี่ย มันก็เป็นถังนะเอาไว้ใส่ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับ ไปเลย ตกปลา ทีเดียวน่าจะ ตายแล้ว ได้ปลาไหลนะฮะ วิธีการก็คือเราต้องค่อยๆเนี่ยช้าๆนะครับในการขอดเกล็ดปลานะครับ แล้วก็ ชึบสับหัวปลาด้วยนะฮะ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กอยู่นะ เนี่ยอุ๊ยทำไมมัน หนอนนะ เดี๋ยว แล้วคือยังไงอะเนี่ย อ๋อเราต้องแบบ ขอดขอด <laughs> ขัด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  เดี๋ยวโอเค perfect แล้ว สับ เป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะฮะ ซึบ เอาละ เสร็จแล้ว มาแล้ว ให้กินเลยใช่ไหมงับ งับ งับ นี่ไงแล้วให้เงินมา หมดแล้วครับไอ้มีชิ้นหนึ่ง โอเคหมด แล้วก็เอามาอัปเกรดนะฮะที่ผมจะอัพก็คือน่าจะเป็นเอายังอัพไม่ได้ <laughs> ตังค์ไม่พอ ตกปลาต่อ อุ๊ยโดน หนึ่งที สวยได้แล้วครับ ได้ปลาไหลมาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยอันเนี้ย ต้องได้สักสองตัวสองตัว อีกตัวหนึ่ง เอาละเรียบร้อยทำปลาฮะ ปลาโอ้โหมันคืออะไรฮะอันเนี้ย ขัดขัดโอเค โอเคปึ๊บขัดโอเค perfect สับฮะ เนี่ยปลาตัวอุ้ย เร็วไม่ได้ถ้าเร็วแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยฮะ จากนั้นก็ เอาอาหารมาให้ครับงับ งับ ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งนะปลาหมดแล้ว ตอนนี้เรามีร้อยยี่สิบนะฮะเราสามารถที่จะอัพได้ละอืมอัพเบ็ดก่อนแล้วกัน มาแล้ว เอาไปกิน เอาไปกินชอบไหม ขอบคุณเนอะพาพวกมาเลยเนี่ย หมดแล้วอ่ะเป็นมีดนะเพราะว่าเวลาหั่นมันจะได้แบบง่ายๆมีตัวหนึ่งที่เจ็บ เอาโอเคครบละ มาฮะ นี่เปลี่ยนมีดแล้วนะฮะ เราก็จะแบบว่าหั่นได้แบบว่า เอ้ยขอดเกล็ดได้แบบว่าเนียนขึ้น เพลินๆครับเกมนี้ ไม่มีอะไรมากฮะ ตกปลาอย่างเดียวเลย มาแล้ว อืม งับ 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 ร้อยแปดสิบครับตอนนี้ สามารถที่จะอัพ นี่ไง อัพกระเป่งได้แล้ว น่าจะตกปลาได้เยอะขึ้น ทีนี้หกตัวเลยฮะ สวยได้แล้ว ปลาตัวเมื่อกี้ เอา หก โอ้โห ครบเลย คอร์ด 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 โอ้โห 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 เออ เรียบร้อย นี่ งับ งับ โอ้โห ทีเดียว สองร้อย แขกมาแล้ว เอ่อ อัพเป็นอันนี้ไหม อ๋อ นี่ไง เพิ่ม damage นะ อันนี้น่าจะดี ปลาจะแบบว่าตายไวขึ้นน่ะ นี่ไง จากสองที แกเป็นทีเดียวแล้ว หยุด หยุด สวยได้แล้ว เหมือนจะได้ปลาตัวใหม่ หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรแปลกๆรอ <laughs> รอที่ลึกๆนะ หรือมี หก โอเคมา ได้ปลาตัวใหม่มา จะดูว่าตัวใหญ่ไหม เออ แล้วตัวใหญ่ไหมฮะ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ ก็โอ้โห ทีเดียวไม่ได้ครับ ต้องสองที perfect แล้วเหรอ โอเค อ่ะ กิน มาครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆฮะ อุ้ย โอ้โห ได้ปลาแบบ ทีเดียวสองตัว ครบแล้วมั้ยเนี่ย เหลือตัวเดียว ขอตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่ โอ้โห ลึกมาก โคตรลึกเลย ปลาไหลได้อย่างเยอะครับตัวเนี้ย อือ อีกอันนึง เรียบร้อย หมดปะ หมดแล้ว หมดแล้วครับ งับ งับ อัพอะไรดี แต่เบ็ด เบ็ดน่าจะลึกขึ้น อยากรู้มากเลยว่าลึกๆจะเจออะไร มีอะไรที่แบบว่า อะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นธงอะไรสักอย่าง เริ่มมีความลึกลับแล้วสินะ เนี่ย คืออะไรอ่ะ ฮึบ ถึงปะ นี่ไง ได้แล้ว เปิดแผนที่ใหม่ เนี่ย มันหันไม่เข้าละ ต้องสองรอบแม่ ซึบ มาแล้ว ฮึบ ชึบ ขอบคุณ ต้องมีปลาดีๆรออยู่แน่ แต่มันแบบว่าต้องยาวกว่านี้เบ็ดเรายังแบบยังสั้นอยู่แบบ โอ้โห ข้างล่างมีตัวใหญ่มาก เฮ้ย อีกทีเดียววะน่ะ เมื่อกี้อีกทีเดียววะน่ะ ตัวใหญ่เมื่อกี้ ไปไหนแล้ว นี่ไงได้แล้ว ตัวเบลเลอร์ ครบแล้วหกตัว เราได้ปลาตัวใหญ่มาแล้ว ต่อไปโอ้โห เดี๋ยว ตัวยักษ์ใหญ่ โอ้โห หั่นยังไงหมดวะเนี่ย มันเลอะเลย โอ้โหลองหั่นกี่รอบไหม เริ่มออกละเกล็ดเริ่มออกละ <laughs> มีมีดไปโดนนิดนึง อ่า ใจเย็นนะผมว่า ใจเย็นใจเย็น ที่แน่ๆไม่ได้ perfect แล้วฮะ <laughs> มีดเราไปแบบว่าสะกิดตรงไหนก็ไม่รู้ ปึ๊บช้าช้าช้าๆ โอเค ค่อยๆ เอาละ พุงปลาพุงปลาเอาก่อน ฮึบ ซึบ ซึบสับฮะ สูเบลเลอร์ มาแล้วครับ โอ้โหเกือบเต็มหลอด หมดแล้ว ขออีกขออีกทีนึง สวยได้แล้ว ห้า ทางนี้ เรียบร้อยเอาล่ะมา ซึบ อุ้ยวันนี้ตัวเบลเลอร์ ปึ๊บ ค่อยๆขอดเกล็ด อุ้ยหนามาก เกล็ดยังหนาเลย ซึบ โอ้โหกี่รอบ เรียบร้อยแล้วสับ อันนี้ตัวเล็กเหรอเฮ้ยอันนี้ที่เราตกได้นี่ปลาใหม่ฮะ สงสัยต้องอัพมีดแล้วฮะมีดน่าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ มีดเริ่มจะขอดเกล็ดไม่เข้าแล้ว มา ปลาตัวใหญ่ครับ ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหดูเนี่ยพอมันเป็นตัวใหญ่อะมันให้ทีเดียวแบบ ทีเดียวแบบว่าแทบเต็มหลอด มีดมีด อัพมีดแล้วกันนะ อาถังแล้วกันจะได้แบบเก็บปลาได้เยอะขึ้น สืบ ขอเจ็ด นี่ perfect เลยทีเดียว ซึบ อ่า ขออีกหน่อยนะ ฮึบสวยได้ตัวใหญ่ นี่เลยช่องนี้ สักตัวเหอะ เรียบร้อยได้ ฮึบ เรียบร้อย มาตัวเล็กคัดออกนะฮะ อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้เอาครับ ซืบขอเจ็ด ให้เรียบร้อย สับหัวและตัวเดิม มา ซืบ สับ นี่มีตัวใหญ่กันเลย งับ กึบ จึบ โอ้โหอีกสอง งึบ เกือบเต็ม สี่ร้อยอัพเป็น เบ็ดเลยโอ้โหเบ็ดจะเต็มแล้วฮะตอนนี้ <laughs> เบ็ดจะเต็มแล้ว ฮึบ แดงแล้วแดงแล้วตัวนั้นแดงโอ้ย เก็บได้ ได้ได้ซ้ำได้ซ้ำได้ครับซ้ำได้ เฮ้ยหักหลบสวย สวยโอ้ตรงนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ชุมเลย มา โอ้โห นี่แหละตัวนี้แหละ โคตรใหญ่ บอกเลยว่ากินทีนี้อิ่มแบบ โคตรอิ่มอะ เรียบร้อย perfect ถ้าได้สักตัวน่าจะดี โอ้โหมาสองตัวติดผมว่ามันน่าจะมีปลาแบบแปลกๆซ่อนอยู่แน่เลยครับ เรียบร้อยครับขอได้ไหมขออีกหน่อยฮะปึ๊บ นี่เสร็จเรียบร้อย นี่เรามาตกปลาแน่นะ <laughs> ปลามันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทีนึง เรียบร้อยได้แล้วได้สองตัวโอ้โหคุ้มเลย อิ่มอิ่มครับวันนี้ โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาโบราณเหรอ มันเริ่มปลามันเริ่มแบบว่าหน้าตาแปลกๆแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ตัวเบลเลอร์ มา บอกเลยว่าตัวเดียวนี้อิ่ม กินได้สองวัน ขอดเกล็ดนะ ปืด อ่าเรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ใคร อึ๊บ โอ้โหทีเดียว เก้าร้อยโอ้โหอัพอะไรได้บ้างเนี่ยเพิ่ม damage ได้ไหมมันจะได้แบบทีเดียวตายอ่ะ <laughs> จะได้ไม่ต้องวนซ้ำ เอาอะไรไง เป็นเข็มเลยเนี่ย มาดูซิว่าเป็นไง ฮึบ เฮ้ย ทีเดียว สวยได้แล้วหนึ่ง นี่ลองใช้ปลาอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อย สืบสับ ต้องอัพมีดแล้วฮะตอนนี้ มีดเหมือนจะไม่ไหวแล้ว <laughs> รู้สึกว่าปลาเนี่ยมันจะใหญ่กว่ามีด มีดเราเนี่ยแบบแทบจะแบบเป็นไม้จิ้มฟันมาแล้วเนี่ย มาแล้วครับ เสิร์ฟ เสิร์ฟครับ เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟครับ ขอบคุณครับ หมดแล้ว มีด ต้องอัพมีดละ มีดเราเหมือนจะไม่ไหว ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวมันลึกได้อีก ลึกได้อีก ลึกไปถึงไหนเนี่ย แกนโลกหรือเปล่า แปด นี่ดาบเราแทบจะเป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์แล้วเนี่ย <laughs> มันเหมือนไม่ใช่ดาบขอเจ็ดนะ มันเหมือนแบบดาบเอาไว้แบบ จัดการสัตว์ประหลาดไงก็ไม่รู้ perfect ปลาไหล โอ้โหวันนี้ใจเย็นช้าๆฮึบ นี่เรียบร้อย อิ่ม อุ้ยนี่มันล็อกเนสเหรอ My name is <laughs> My name is Nessie ตัวนี้ วิ เพลินจัดเกมนี้ บอกเลยว่าเพลิน เฮ้ยปลาตัวนี้ เรียบร้อย เฮ้ยเงิน เดี๋ยว ไม่ถึง อ้าว ไม่ถึงอ๋อนี่ไง เรียบร้อยได้แล้ว อันนี้ไปไหนเนี่ย สิบ แปด สิบ ชืบขอเจ็ด สับเข้าไป แป๊บนึงนะเน็ต เดี๋ยวฉันจะ หาปลามาเพิ่มให้ ฮึบ เรียบร้อย perfect สับหัว มาโอ้โห อะไรเกาะเต็มไม่รู้ แล้วก็มีแบบพวกปรสิต พวกปิงทะเลอ่ะ ซึบ เรียบร้อย มา เน็ต กินให้อิ่มพวก โอ้โหพันสาม ขอบคุณครับ อัพได้แบบว่าสุดๆแล้วมั้งเนี่ย พันเก้า เอาเพิ่ม อันนี้เต็มแล้วฮะ สุดแล้ว เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการอัพนะฮะ แบบแทบจะเต็มทุกอันแล้วนะฮะ ดูดาบนะครับ เป็น Excalibur แล้วเนี่ย <laughs> โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าอะไรนะครับ มันอยู่ใต้ลึกๆอ่ะ มันมีอะไร ไปเลย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวใหม่ ยังไม่เคยได้ โอ้โห ควงสว่าน ตอนนี้ก็คือแบบว่าตกได้แบบสิบตัวแล้วนะฮะ ชึบ ชึบ โอเค พอดีครบ <laughs> ตัวเล็กนี่คือคัดออกอะ โอ้โห ดาบแม่งใหญ่กว่าตัวปลา ซื้อค่อยๆช้าๆดาบไอ้คาลิเบอร์วะเนี่ยนับวันนับวันแบบดาบเราแบบเริ่มแบบว่าเหมือนจะไปออกรบแล้วเนี่ย ซึบ ต่อไปปลาไหลครับน่าจะตัวสุดท้ายละ ซึบ ซึบโอเค อ่ะฮึบ งับงับ มาครับ ต่อไป มาครับ ตัวเดิมเลยมั้ยเนี่ย คนเดิม ลูกค้าก็เริ่มวนๆแล้ว <laughs> ปลาก็เริ่มวนๆแล้ว แต่ผมอยากจะรู้ว่าลึกๆมันมีอะไร เฮ้ยมังกร ผมเจอมังกร ฆ่าได้ปะ เอ้าได้เฉย <laughs> ตาโหมังกรตายแล้ว เฮ้ยผมฆ่ามังกร มาแล้วตัวต่อไปครับตัวนี้ตัวนี้ โห โอ้โหโคตรใจ เขียงแบบว่า <laughs> เขียงแทบจะรองรับไม่ได้ โอ้โห อืมขอเจ็ดพอดีเลยทำมีดมา อ่ะ อือ ซึบ เฮ้ยโอ้โหโดนปลาตัวเล็กเต็มเลยเอา เออเอาเข้าไป มังกรมังกรผมอยากได้มังกร ตัวเดียวคุ้มเลย เนี่ย สวยได้แล้ว อีกหนึ่งตัว มาแล้วครับตัวที่สอง โคตรใหญ่ คือขอเกตมังกร ตายเพราะว่าโดนเบ็ด สืบ เรียบร้อยฮะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะ จึบ ล็อกเนตเออ งับ งับ อ่ะ ขอบคุณ หูเต็มเลยทีเดียว ซึบ มา นี่อีกตัวหนึ่งโหคุ้มเลย เลี่ยมๆขอเกตเลี่ยมๆฮะอันนี้ ซึบ ซับ เรียบร้อยจากนั้นก็เอามาให้ลูกค้ากิน <laughs> โอ้โห แม่งโคตรโหดอะ ฮึบชึบ ขอบคุณครับ ฮึบ ชึบ โอเค หมดแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Scale the Depths เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันอ่า demo นะครับเวอร์ชันทดลองนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถหาโหลดได้ที่ Steam เลยนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบเกมแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ฮะ